เรื่องย่อซีรีส์ U Prince ตอนที่หนึ่ง สิบทิศ สิบทิศ หรือผู้ชนะสิบทิศ หนุ่มเจ้าชู้ นักปาร์ตี้ตัวยง เรียนคณะเกษตรศาสตร์ ทายาทคนเดียวของไร่วิมานดิน ที่สาวๆหลายคนหมายปอง สิบทิศ เกิดถูกใจพริกแกง สาวฮอตคณะนิเทศศาสตร์ แต่พริกแกงกลับไม่ปลื้มสิบทิศ เหมือนสาวๆหลายคนที่หลงเสน่ห์สิบทิศ อีกทั้งยังเกลียดขี้หน้าตั้งแต่แรกเจอ ครอบครัวของทั้งสองสนิทกันมาก โดยช่วงปิดเทอมพ่อให้พริกแกงไปฝึกงานที่ไร่วิมานดินกับสิบทิศ ทั้งสองจึงต้องกลับไปไร่วิมานดินอีกครั้ง ทำให้ความทรงจำที่ทั้งสองมีด้วยกันตอนเด็กกลับมา ความสัมพันธ์ทั้งสองกำลังจะดีขึ้น แต่สิบทิศมีแฟนอยู่แล้วชื่อพิตต้า สาวสุดฮอตที่ตามมาคอยกันซีนระหว่างสิบทิศกับพริกแกง และนั่นจึงเป็นช่วงจังหวะที่คีหนุ่มแสนดีรุ่นน้องของสิบทิศ เข้ามาทำคะแนนกับพริกแกงเช่นกัน สิบทิศพิสูจน์ให้พริกแกงเห็นว่า เขารักพริกแกงจริงๆ พริกแกงจึงใจอ่อนและยอมคบกับสิบทิศ แต่พอเวลาผ่านไป สิบทิศกลับไม่หยุดนิสัยเจ้าชู้แบบเดิม ทำให้เขากำลังจะเสียพริกแกงไป สิบทิศจะต้องพิสูจน์อีกครั้งว่า เขารักพริกแกงมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองเพื่อพริกแกงได้หรือไม่ ต้องติดตามชมกันในตอน สิบทิศ ตอนที่สอง คิรัน เรื่องราวของสาวหมวยอย่างซัง เธอใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่ง จะได้พบรักกับเจ้าชายรูปงามดั่งเทพนิยาย โดยเฉพาะคิรัน ambassador แห่งคณะนิเทศศาสตร์ สาขาภาพยนตร์ เอกกำกับ คนที่เธอแอบหลงรักมาหลายปี จนวันหนึ่ง ความฝันของซังใกล้เข้าความจริง เมื่ออาจารย์สั่งคิรันมาร่วมเรียนกับนักศึกษา สาขาเขียนบทอย่างเธอ แต่ก็ไม่รู้จะเรียกปาฏิหาริย์หรือความซวย ระหว่างทางที่ซังกำลังเดินทางกลับบ้าน ได้เกิดอุบัติเหตุสุดอนาถขึ้น เธอถูกรถซาเล้งเก็บขยะชนตาย ยมบาลบอกว่าทั้งหมดเป็นความผิดพลาดของระบบซอฟต์แวร์นรก ทางนรกจึงส่งวิญญาณเธอกลับไปสู่ร่างเดิม แต่ก็ไม่วาย ซังได้เรียกร้องค่าชดเชยกับยมบาล ซึ่งเป็นพลังวิเศษ แต่พลังที่เธอได้รับมา นี่เหมือนกับการกลั่นแกล้งกันชัดๆ พลังนั้นคือ เธอจะเห็นภาพนิมิตในอนาคต ทุกครั้งที่สัมผัสถูกตัวของคิรัน เธอจะได้แต่งงานและมีลูกกับคิรัน แต่เรื่องที่เธอลำบากใจคือ เธอไม่อาจสัมผัสคิรันได้ เพราะเธอวูบไปทุกครั้งที่จะไปสัมผัสตัวคิรัน ตอนที่สาม คิริว เรื่องราวของพินอิน จากคณะมนุษยศาสตร์ เป็นเด็กเรียบร้อย ราวกับผ้าพับไว้ เธอชอบความเงียบและการอยู่คนเดียว แต่ต้องมาเจอกับคิริว หนุ่มหล่อแห่งคณะมนุษยศาสตร์ ที่เข้ามาเป็นพี่ take care ดูแลเธอ จากความรู้สึกที่อยากเป็นแค่เพื่อน เขาเริ่มรู้สึกชอบเธอจนเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาเลิกเจ้าชู้และไม่ยุ่งกับใครคนอื่นอีก จนทำให้พินอินโดนแก๊งส้มซ่ากลั่นแกล้ง แต่ทุกครั้งคิริวคอยช่วยพินอินไว้ได้ทันเสมอ เมื่อพินอินเริ่มรู้สึกดีกับคิริว แต่เขากลับตีตัวออกห่าง จนพินอินได้รู้ว่าคิริวหลอกเธอมาตลอด จนกระทั่งพินอินได้รู้ความจริงจากการสารภาพผิดของโซลีน ญาติสนิทของเธอ ว่าเป็นแผนการของเธอเองที่ข่มขู่ให้คิริวเลิกยุ่งกับพินอินอีก ไม่งั้นจะทำให้พินอินอยู่ ไอ ยู ซี เอ ไม่ได้ เมื่อพินอินรู้ความจริง ทั้งสองจึงเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ โดยเริ่มจากเพื่อนที่รู้ใจ และค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไป ตอนที่สี่ ฮิปปี้ เมลบี เด็กสาวที่ใช้ชีวิตด้วยการใช้เหตุและผลมาโดยตลอด ไม่มีครั้งไหนที่เธอคิดและตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ความรู้สึก หรือแม้แต่เสียงเรียกร้องของหัวใจ โลกทั้งใบที่เธอรู้จักคือเรโอ แฟนหนุ่มอายุเท่ากัน ซึ่งเรียนด้วยกันตั้งแต่ประถม ความเชื่อทุกอย่างของเมลบีต้องจบลง เมื่อเธอโดนแฟนหนุ่มบอกเลิกในวันครบรอบห้าปีที่คบกัน สิ่งที่เธอเชื่อมาตลอดว่า คนรักกันได้ต้องเป็นคนที่เหมือนเหมือนกัน ได้สูญเสียไป เธอเคว้งคว้าง ไร้ความรู้สึก จนได้มาพบกับฮิปปี้ หนุ่มร็อกสุดติด คณะศิลปกรรมศาสตร์ เป็นคนที่ใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณ โดยการฟังเสียงร้องของหัวใจตัวเองเป็นหลัก และเป็นนักสะสมเสื้อยืดสกรีน วง The Beatles ที่เขาก็จะตามหามาให้ได้ ในวันเดียวกับที่เมลบีโดนบอกเลิก คือวันที่ฮิปปี้ได้พบกับเมลบีที่ใส่เสื้อ The Beatles Limited Edition ฮิปปี้จึงถอดเสื้อตัวเองที่ใส่อยู่ แล้วเดินไปแลกกับเมลบี เมื่อเมลบีได้พบกับฮิปปี้ ก็อยากจะรู้ว่าคนที่ไม่เหมือนกันเลย จะสามารถรักกันได้ไหม จึงเกิดทฤษฎีหัวใจสุดจี๊ดขึ้นมา คือการทดลองเป็นแฟนกับฮิปปี้ ห้า วัน เพื่อแลกกับเสื้อ The Beatles ที่เธอใส่อยู่ และการทดลองสุดว้าวุ่น ที่เหมือนหลุดมาจากคนละโลกจึงเกิดขึ้น ตอนที่ห้า เซอร์เวย์ เรื่องราววุ่นๆของสาวสวยจอมเวอร์ เชอรี่มิล ที่มีใจรักด้านแฟชั่น แต่ต้องมาเรียนรัฐศาสตร์ตามคำสั่งของพ่อ เธอแอบเข้าไปเรียนในวิชาแฟชั่นอยู่บ่อยครั้ง จนทำให้เธอพลาดสอบปลายเทอมของวิชาคณะตนเอง อาจารย์โคร่าลงโทษ ให้เธอทำสารคดีความเป็นอยู่ของพลเมืองต่างด้าว ชาวฮอนเซลส์ในประเทศไทย ทำให้เธอต้องไปขอความช่วยเหลือจากเซอร์เวย์ หนุ่มหล่อชาวฮอนเซล ที่บ้าอำนาจและเผด็จการ เชอรี่มิลต้องคอยหาเครื่องบรรณาการมาให้ก่อน เขาจึงจะให้ความช่วยเหลือ ทุกครั้งที่เชอรี่มิลจัดการหาของให้ เขาไม่เคยพอใจของที่เธอหามาให้ จนเธอเขวี้ยงของใส่เขา และนั่นเป็นเหตุให้เขาเกิดความประทับใจในตัวเธอ เพราะว่าไม่เคยมีใครทำแบบนี้กับเขามาก่อน จนถึงขนาดที่ขอเธอเป็นแฟน แต่เธอปฏิเสธ เรื่องราววุ่นวายเกิดขึ้น เมื่อความจริง เซอร์เวย์ คือเจ้าชายและคู่หมั้นของเจ้าหญิงคาริน ที่บุกมาบังคับให้เขาแต่งงานกับเธอ แต่ทว่าเขาประกาศว่าคนที่เขาจะแต่งงานด้วยคือเชอรี่มิล และนั่นทำให้สถานการณ์ของเธอไม่สงบ เพราะเธอเองก็ดันรักเขาเช่นกัน ตอนที่หก First Class มินนิต ดาวคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา เป็นหัวโจกของแก๊งส้มซ่า ที่ครอบครัวต้องประสบปัญหาล้มละลาย เธอจำใจต้องขายแบรนด์เนมทุกอย่างทิ้งหมด และปิดบังไม่ให้ใครรู้ แต่ถึงกระนั้น เธอก็ไม่สามารถปิดบัง บี เอ็ม เพื่อนชายคนสนิทที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กได้ บี เอ็ม เสนอให้แลกความลับกัน ที่คอนโดของ บี เอ็ม มินนิต ตกใจเมื่อรู้ว่า บี เอ็ม เป็นเกย์ และกำลังคบหากับดาราชายชื่อดัง ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังตกลงกันอยู่ First Class ชายหนุ่มผู้รักษาความเที่ยงตรง เรียนคณะนิติศาสตร์ ที่อยู่ห้องติดกับ บี เอ็ม ก็ออกมาบอกว่าไม่เห็นด้วย สุดท้าย บี เอ็ม ก็เคลียร์จนสำเร็จ ด้วยการให้มินิตย้ายมาอยู่ที่คอนโดของตัวเองเพียงลำพัง และต้องเรียนมารยาท และฝึกทำอาหารกับ First Class ทุกวัน ยิ่งอยู่ด้วยกันนานเท่าไหร่ ความก้าวร้าวของมินิตก็ลดน้อยลง เธอเริ่มหลงรัก First Class อย่างไม่รู้ตัว แต่แล้วก็มีเนยเข้ามาเป็นรักสามเศร้า เรื่องราววุ่นวายชุลมุนจึงเกิดขึ้น ตอนที่เจ็ด ทีเร็กซ์ เรื่องราวของใบพลู คณะบัญชี ที่ต้องรับมือกับ ทีเร็กซ์ หนุ่มฮอตไร้เดียงสา จากคณะวิทยาศาสตร์ ที่บุกเข้าไปขุดสนามหญ้าหน้าบ้านใบพลู เพื่อหาฟอสซิลไดโนเสาร์ ทำให้ใบพลูต้องหงุดหงิดเป็นประจำ ที่ต้องเจอหน้า และคอยรับมือกับ ทีเร็กซ์ ทุกวัน ซ้ำ ทีเร็กซ์ ยังคอยตามตื้อใบพลูไม่เลิกรา เพียงเพราะดันไปเห็นรอยยิ้มของใบพลูโดยบังเอิญ ทำให้ทีเร็กซ์หลงไหล และพยายามจะได้เห็นรอยยิ้มของเธออีกครั้ง จนเมื่อใบพลูเลิกกับฮิม แฟนหนุ่มแฟชั่นดีไซน์ ใบพลูเริ่มมีความรู้สึกที่ดีให้กับทีเร็กซ์ เพราะการได้เจอกันทุกวัน และได้เห็นความน่ารักของเขา ซึ่งทำให้โลกของใบพลูสดใสขึ้นกว่าเดิม แต่ถึงแบบนั้น ใบพลูก็ใจอ่อนยอมกลับไปคืนดีกับฮิม แต่ตลอดเวลาที่อยู่กับฮิม ไม่สามารถทำให้ใบพลูเลิกคิดถึงทีเร็กซ์ได้เลย จนทำให้ใบพลูขอเลิกกับฮิมด้วยตัวเอง แล้วกลับไปหาทีเร็กซ์ที่หายตัวไปโดยไม่มีใครรู้ จนสุดท้ายทีเร็กซ์ก็กลับมาหาใบพลูอีกครั้ง ทั้งสองจึงเริ่มความสัมพันธ์ด้วยหัวใจที่ไม่ปิดกั้น และจะไม่ให้อะไรมาเป็นอุปสรรคระหว่างเธอทั้งสองอีก ตอนที่แปด ธีสิส สวยใสเป็นโรคกลัวฝน เมื่อฝนตกมาทีไร เธอต้องร้องไห้ออกมาทุกที จนวันหนึ่ง ฝนตกหนัก เธอได้พบกับธีสิส คุณชายสะอาด แห่งคณะสัตวแพทย์ เธอกำลังจะร้องไห้ เขาดึงเธอเข้ามากอดแนบไว้ที่อก ทำให้เธอหลงรักเขาทีละนิดโดยไม่ทันตั้งตัว แต่สวยใสเกิดข้อสงสัยขึ้นมาว่า เขาอาจจะเป็นเกย์ เพราะเขามีเพื่อนสนิทเป็นหนุ่มแว่นหน้าตาดี แต่ไร้มนุษยสัมพันธ์ ชื่อปันปัน ทั้งคู่สนิทสนมกันเป็นพิเศษ แต่หลังจากวันที่ทั้งคู่รู้จักกัน ก็มักจะมีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขู่ฆ่า หรืออุบัติเหตุต่างๆ จนถึงเหตุการณ์ที่พีทเพื่อนสนิทของเธอ ถูกบุกทำร้าย จนถูกหามส่งโรงพยาบาล เธอคิดว่าเป็นฝีมือของปันปัน เธอจึงบอกกับธีสิสให้เลิกยุ่งกับเธอ เธอมารู้ภายหลังว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเข้าใจผิด พีทจึงแนะนำให้เธอไปขอโทษธีสิส และบอกความในใจ และพิสูจน์ไปเลยว่าธีสิสเป็นเกย์หรือไม่ ตอนที่เก้า ฮอค ฮอก หนุ่มฮอตจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ เอกการบิน ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นที่สุดของมนุษย์ผู้เบื่อโลก เขาใฝ่ฝันอยากจะเข้าเป็นนักบินของสายการบินพาเมอร์แอร์ไลน์ให้ได้ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่ามีคำสั่งให้ฮอกต้องเป็นเพื่อนกับใครคนหนึ่งให้ได้ก่อน ถึงจะผ่านการสอบเป็นนักบินอย่างสมบูรณ์ ทำให้ฮอกได้พบกับออโรรา ดาราสาวชื่อดัง จอมเอาแต่ใจ ลูกสาวคนเดียวของเจ้าของสายการบิน โดยที่ฮอกต้องคอยดูแลและทำตามคำสั่งของเธอทุกอย่าง ทั้งไปรับไปส่งทุกที่ เข้าเรียนเป็นเพื่อนทุกครั้ง ทานอาหารพร้อมเธอทุกมื้อ และจูบลาเธอก่อนกลับทุกวัน และนั่นเป็นความรู้สึกดีครั้งแรกของฮอกที่มีต่อเธอ เพราะการจูบลาออโรรานั้นดูเป็นเรื่องที่ไม่น่าเบื่อเท่าไหร่สำหรับฮอก แต่ทว่าการไปไหนมาไหนบ่อยๆของเขาทั้งคู่ทำให้มีภาพหลุดออกมา เธอจึงถูกต้นสังกัดสั่งห้ามเด็ดขาดไม่ให้ยุ่งกับฮอกอีก เพราะเธอถูกวางตัวเป็นแฟนโปรโมทในวงการกับฟรองซัว เพื่อที่เธอจะได้เกาะกระแสชื่อเสียง แม้เธอไม่คิดจริงจัง แต่ฟรองซัวเกิดชอบเธอขึ้นมาจริงๆ เลยพยายามตื้อเธออยู่เรื่อยมา แต่แล้วเมื่อฟิลิป อดีตคนดูแลเก่าของเธอกลับมา ทำให้ฮอกรู้ความจริงทั้งหมดว่าเขาเป็นตัวแทนของฟิลิปเท่านั้น ฮอกจึงตัดสินใจหายไปจากชีวิตของออโรรา ทำให้เธอไม่อยากจะใส่หน้ากากยิ้มอีกต่อไป เธอตัดสินใจสารภาพต่อหน้าสื่อว่า เธอไม่ได้เป็นอะไรกับฟรองซัว และเธอรักกับชายคนหนึ่งนอกวงการ ชื่อว่าฮอก และเรื่องราวความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงถูกจับตามาโดยตลอด ตอนที่สิบ แดช แดช เชฟหนุ่มสุดหล่อ จากคณะศิลปศาสตร์การอาหาร ต้องออกจากบ้าน และต้องมาอยู่กับสาวเซอร์แสนสกปรกอย่างเรเน่ นักเขียนนิยาย ในนามปากกา อัศวินดาวหาง ที่ใครๆ ต่างก็คิดว่าเขาคือผู้ชาย ในขณะที่แดชกำลังยี้กับพฤติกรรมความซกมกของเธอ เธอกลับลุกขึ้นมาแปลงโฉม นั้นทำให้เขาตกใจในความที่แสนจะไม่ธรรมดาของเธอ และด้วยลูกอ้อนที่ทำให้เขาใจอ่อน ยอมตกลงที่จะอยู่ด้วยกัน แต่มีข้อแม้ว่า เรเน่จะต้องทำความสะอาดห้องให้เรียบร้อย เพื่อแลกกับการให้เขาทำอาหารให้เธอทานเช่นกัน เรื่องราวชีวิตดำเนินไปเรื่อยๆ ผ่านอาหารแต่ละมื้อ ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มกลมกล่อมมากขึ้นไปเรื่อยๆ แต่จู่ๆก็มีผู้หญิงปริศนาเข้ามาในชีวิตแดช ที่แย่ไปกว่านั้น เมื่ออัศวินดาวหางถูกเปิดเผยตัวตนว่าเป็นผู้หญิง ทำให้นิยายของเธอต้องถูกระงับการพิมพ์ ทำให้เธอตกอยู่ในความสับสนกับเรื่องราวความรักของทั้งคู่ที่ก่อตัวขึ้น และเต็มไปด้วยรสชาติที่หลากหลาย ตอนที่ สิบเอ็ด ไบรอัน หมั่นโถ ลูกสาวสุดที่รักของเจ้าพ่อแก๊งมาเฟียอุดร ที่ใครๆ มักจะมองว่าเธอโง่เกินกว่าคนปกติจะเป็นได้ ทั้งเรื่องการแต่งตัว ยันเรื่องคู่ครองที่ได้หมายมั่นกับหลี่ถังไว้ตั้งแต่เด็ก เธอเฝ้าฝันที่จะได้แต่งงานเมื่อเรียนจบมัธยมปลาย แต่หลี่ถังกลับขอเลื่อนงานแต่งออกไปก่อน ทำให้พ่อแม่ของเธอเปลี่ยนใจไปทาบทามไบรอัน ลูกชายหัวหน้าแก๊งประจิม เจ้าของดีกรี ambassador คณะบริหารมาแต่งงานแทน หมั่นโถพยายามคัดค้าน เพราะเธอไม่ชอบไบรอันที่เคยหัวเราะที่เธอโง่แถมอ้วนเมื่อวัยเด็ก โดยนิสัยนิ่งขรึมไม่ค่อยแสดงอารมณ์ใดๆของไบรอัน ทำให้หมั่นโถไม่ชอบขี้หน้ามากขึ้นไปอีก แต่ทว่าหมั่นโถได้รู้ความจริงว่าหลี่ถังมีแฟนอยู่แล้ว ชื่อน้ำฟ้า สาวสวยว่าที่ดาวคณะบริหาร ทำให้เธอเสียใจหนัก ไบรอันมาปลอบและมอบความรู้สึกดีๆให้กับเธอ เธอเองก็เริ่มรู้สึกดีกับเขา แต่เธอไม่อาจลืมรักแรกอย่างหลี่ถังได้ แต่ว่าหลี่ถังดันเริ่มรู้สึกกับหมั่นโถแบบคนรัก ทำให้เกิดการท้าดวลกันระหว่างไบรอันและหลี่ถัง เรื่องราวความรักวุ่นๆที่มีศักดิ์ศรีของแก๊งมาเฟียเป็นเดิมพันจึงเริ่มขึ้น ตอนที่ สิบสอง เท็ดดี้ เมื่อหนุ่มหล่อคณะเศรษฐศาสตร์อย่างเท็ดดี้ต้องใจอ่อนและเริ่มมีใจให้ชมพิงค์ยายจอมเปิ่นที่แอบหลงรักเท็ดดี้มาตลอด อยู่ดีๆ ชมพิงค์ก็มีเรื่องเดือดร้อนต้องใช้เงิน แต่ด้วยความเปิ่นของชมพิงค์ที่ดันไปหลอกเอาเงินเท็ดดี้มาถูกจับได้ ภารกิจการลงโทษจึงเกิดขึ้น จนทำให้ทั้งสองได้อยู่ใกล้ชิดกัน แต่เหมือนเรื่องร้ายจะกลายเป็นดี ทุกอย่างกำลังไปได้สวย จู่ๆรุ่นพี่ ทิชา แฟนเก่าของเท็ดดี้ก็โผล่เข้ามาหวังทวงตำแหน่งคืน กว่าจะถึงจุดนี้ได้ ไม่ง่ายเลยสำหรับชมพิงค์ผู้หญิงธรรมดา แถมมาหลอกเงินจากคนที่ตัวเองแอบรัก เรื่องราวซับซ้อนจึงเกิดขึ้น เมื่อชมพิงค์ต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้กุมหัวใจชายที่ตนเองแอบรัก แถมยังต้องผ่านด่านแฟนเก่าของเขาไปให้ได้อีก